One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอีสานอยู่สิงค์ค่ะ เลิกงานแล้วไปหาอะไรอร่อยๆกินกันค่ะ ที่นี่เลยค่ะ Gloden Mile Complex นะคะ ศูนย์รวมอาหารไทย ศูนย์รวมพบปะเพื่อนคนไทยค่ะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งนะคะ ขายของเบ็ดเตล็ดค่ะ มีทั้งร้านเสื้อผ้าร้านของชำนะคะ เหมือนกับตลาดไทยบ้านเรานี่แหละค่ะ ทุกท่านค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีร้านอาหารที่ขายกับข้าวนะคะ ที่ฉันชอบมาก เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมค่ะค่ะ ก็มีทั้งอาหารคาวหวานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะคะ หมวดขนมถาของทานเล่นนะคะ ก่อนนะ บักหอย ปลาทอดค่ะ นี่แนะนำเลยค่ะ แอบปลาดุก ก็คือมกปลาดุกนะคะ น้ำพริกอ่องดิฉันชอบค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารหลากหลายชนิดนะคะ
เอาข้าวต้มผัดด้วยค่ะ เอาสองลูก
ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวหน้าสังขยา และตรงนี้ค่ะ ชั้นสอง Thai Supermarket ค่ะ กล้วยทอดแซ่บๆพี่น้อง เพิ่นขายร่วมกันนะคะ ครั้งละสามเหรียญค่ะ จะสั่งแบบร่วมหรือจะสั่งแบบแยกก็ได้จ้ะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ เรามาที่หมวดของสดก่อนนะคะ อยากหยังก็ได้กินเบิดพี่น้องเอ้ย พอแต่มีเงิน <laughs> บักม่วงค่ะ บักม่วง บักขามเปียกค่ะ เอาไว้เฮ็ดกับข้าว สองเหรียญเจ็ดสิบนะคะปลาทูค่ะพี่น้องค่ะ ปลาทู เดี๋ยวสิซื้อปลาทูไปป่นค่ะมื้อนี้ค่ะ ลูกชิ้นปลานะคะ
โอเค
หน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้ส้มค่ะ แกงใส่ไก่คือสิแซ่บเนาะ หน่อไม้ดอง ไว้ไปหมกไปแกงก็ได้ค่ะ อันนี้คือปูเค็มนะคะ ปูเค็มใส่ส้มตำค่ะ ปูทะเลเค็ม ปูทะเลดองเนาะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ หัวไชเท้าหวานนะคะ หัวไชโป๊หวานบ่เพิ่นเอิ้น ตรงนี้มะละกอค่ะ ข่า กระชาย เออ เดี๋ยวซื้อกระชายไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น เท่าไหร่นี่ เหรียญแปดสิบค่ะ เขาก็จะแพ็คไว้เรียบร้อยนะคะ มะนาว แตงกวา ตะไคร้นะคะ เอ้ย บักกูดก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ฝั่งนี้บักเขือค่ะ บักเขือ บักแข้งนะคะ มะเขือพวง มะเขือม่วง เดี๋ยวซื้อไปกินกับป่นนะคะ บักเขือเปราะเนาะ บักเขือขาว อันนี้เห็ดหูหนูจ้า เห็ดต่างๆ ดอกแคก็มี เออ นี่เห็ดขอน ดอกแคเห็ดขอนแนวแซ่บเดะนี่ ใส่แกงหน่อไม้แบบแซ่บเลย นะคะ เอ้ย บักสะตอ สะตอค่ะพี่น้องคะ สะตอนี่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวดูราคาก่อน สามเหรียญห้าสิบ มีจักหน่วย มีสองหน่วยเองบ่หน่อไม้ค่ะพี่น้องคะ หน่อไม้ค่ะ มื้อนี้สิซื้อหน่อไม้ไปแกงค่ะ เป็นคนที่ชอบกินแกงหน่อไม้มากกว่าส้มตำนะคะ นี่สาม เอ้ย หกเหรียญห้าสิบ อันเล็กเท่าไหร่ หัวเล็กเท่าไหร่ หน่อเล็กสองเหรียญเก้าสิบ แพงแท้น้อ ใบมะกรูดค่ะพี่น้องคะขมิ้นสำหรับทำอาหารนะคะ อาหารปักษ์ใต้เนาะ เพิ่นมักใส่ขมิ้นฝั่งนี้ก็จะเป็นผักสดค่ะพี่น้อง นี่พอแล้วผักขาเหรียญแปดสิบ ผักกระเดาค่ะ เท่าใดนี่ สามเหรียญห้าสิบห้า ซื้อไปกินกับป่นกันนะ บอกเลยว่ามาอยู่สิงคโปร์นี่ไม่อดค่ะ หาซื้อได้ง่ายค่ะอาหาร ร้านอาหารไทยก็เยอะค่ะ หรือจะสั่งเอาก็ได้ค่ะ พวกอาหารไทยนี่ค่ะ เพิ่นจะมีแม่บ้านนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดอาหารไทยขายค่ะ เพิ่นก็จะรับส่งทั่วเกาะเลยค่ะ อันนี้คือมะเขือเหลืองค่ะพี่น้องคะ ไว้ใส่ตำบักหุ่งก็ได้ เอาไว้ใส่ตำบักกล้วยก็ได้เนาะค่ะเนาะ เหรียญห้าสิบห้าค่ะ นี่บักกอกค่ะ บักกอกใส่ตำบักหุ่ง หกเจ็ดหน่วย สองเหรียญสี่สิบห้า อยู่บ้านข้อยต้นบักใหญ่ อยู่นาข้อยต้นบักใหญ่เลย บ่ต้องซื้อ <laughs> แต่ก็ต้องเข้าใจเนาะ มาอยู่ต่างประเทศ เราก็ต้องซื้อทุกอย่าง บวบค่ะ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ นี่ก็ผักต่างๆนะคะ ฝั่งนี้ มีหมดค่ะ อยากทานอะไรนะคะ ตรงนี้นี่พี่น้อง บักมี่ค่ะ เดี๋ยวซื้อบักมี่ไปซุปน้ำพร้อม ซุปใส่ปลาทูก็ได้มั้ง บ่มีปลาคอคือเพิ่นก็ดี สองเหรียญสิบห้าค่ะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ เออ เดี๋ยวซื้ออันนี้ด้วยค่ะ พริกหยวกนะคะ เอาไปไปตำบักพริกกินกับนึ่งปลา อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ชอบแกงก็คืออันนี้ค่ะ ยอดมะพร้าวนะคะ นี่หวานสุดๆแซ่บค่ะ แต่แพงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวซื้อพวกฟักทองนี่ ฟักทองหน่อยไปใส่แกงหน่อไม้ บักอื้อหน่อยค่ะ เหรียญห้า เหรียญห้าเซนต์เนาะค่ะ มะระขี้นกค่ะพี่น้องคะ เหรียญห้าสิบ นี่ค่ะ เขาก็แพ็คไว้เรียบร้อย นี่เด้ ยานาง ยานาง อันนี้คือปลีกล้วยค่ะ หัวปลีกับแพงเด้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวซื้อยานางไปแกงหน่อไม้ก่อน ไปคั่นเองค่ะ เคยเอา เคยเอางายานางไปปลูกเด้ แต่มันบ่ติด <laughs> มันอาจจะใช้เม็ดก็ได้มั้ง เดี๋ยวกลับไทยก็จะไปขอเม็ดแห้งมาไว้ปลูกบนเขาข้างบ้าน <laughs> ค่ะมีหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ บักอื้อค่ะ บักอื้อใหญ่นะคะ กล้วยค่ะ ใครชอบทำขนมหวานนะคะ หรือเอาไปไว้กินนะคะ เหรียญห้าสิบค่ะ ค่ะ เรามาฝั่งของแห้งบ้างนะคะ ซื้อของสดไปแล้วก็ซื้อของแห้งบ้าง อันนี้จะเป็นพวกปลากระป๋องต่างๆนะคะ เครื่องกระป๋องอาหารกระป๋องนะคะ แบรนด์ไทยค่ะ จากประเทศไทยนี่แหละค่ะ นำเข้านะคะ
One fourteen.
มีหมดเลยค่ะ สิเอาสูตรใดนะคะ สูตรแซ่บ สูตรบ่แซ่บ สูตรถูก สูตรแพงมีเบิดค่ะ ชาตะไคร้ชงเตยหอมนะคะ สมุนไพรอบแห้งต่างๆก็มีค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็ยังว่าบ่ต้องย้านอดตอนแรกมาอยู่ ย้านบ่มีกิน หมายถึงอาหารไทยน่ะนะจ๊ะ ย้านหายากว่าซั้นแหม พอมาแล้วโอ้ย บ่ต้องย้านเลย บางอย่างบ่ต้องขนมาด้วยซ้ำค่ะพี่น้องคะ ขนมาบางที มันก็เหนื่อยมันก็หนักเนาะ มาสั่งมาซื้อเอาอยู่นี่ก็ได้ค่ะ ถ้ากินแบบปกติบ้านเราบ่ได้เวอร์วังอลังการนี่ก็บ่อึดค่ะ ได้กินได้อยากค่ะ ส่ำสิกินอิ่มนี่นะค่ะ มาม่ารสหมูน้ำตก น้ำยาปูพู้นใด มีเบิดค่ะ สิเอาแบบใด เส้นเล็กรสน้ำยาปูว่าซั้น บ่เคยกินเด้อค่ะนี่ เอาไปลองเบิ่งกันนะ พู้นน่ะ มาม่ามีทุกรสเอาโลด สิกินรสหยัง รสเป็ดพะโล้ รสแกงเขียวหวาน มีหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นฝั่งของมาม่าแบรนด์มาม่านะคะ เขาเจ้าแฮ่งส่งมาขายดี อย่าว่าสิบ่มีกินเถาะ มีเงินซื้อบ่เท่านั้นล่ะ พวน อยากผอม อยากจอยก็มีค่ะ เหมือนบ้านเราเป๊ะเลยค่ะพี่น้องค่ะ ฮอตตา ฮอตเตอร์ คอฟฟี่มง ฟรีเมด ไผขึ้นฮอด ของอยู่ไทยเฮา มีกินเบิด ชานะคะตรงนี้ ชาตรามือก็มีค่ะ เอาไว้เฮ็ด ไทยมิลค์ทีค่ะ เหมือนที่ร้านค่ะ ที่ร้านที่ขายก็จะมีไทยมิลค์ทีค่ะ อร่อย ลูกค้าชอบค่ะ หอม ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมวดเส้นค่ะ เส้นต่างๆนะคะ เส้นขนมจีนค่ะ ขนมจีนแห้งค่ะ ยี่ห้อนี้แนะนำค่ะ อร่อยค่ะ เหนียวนุ่ม แล้วก็ใสเหมือน เหมือนข้าวปุ้นบ้านเฮาเลยค่ะ แต่อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ต้มออกมาแล้วมันจะเป็นเส้นขุ่นๆเนาะ นอกจากนี้ก็ยังมีเส้นต่างๆค่ะ เหมือนจะเป็นเส้นทำผัดไทยก็มี อันนี้คือเส้นก๋วยจั๊บค่ะที่ดิฉันซื้อเคยซื้อไปนะ หนึ่งห่อนี่กินได้นานเลยค่ะ เพราะว่ากินคนเดียว ต้มน้อยนึงมันก็ได้หลายนะจ๊ะ อันนี้คือหอมเจียวค่ะ และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะทุกท่านค่ะ โจกเจิก น้ำมันพงน้ำมันพืช ของขบเคี้ยวขนมขบเคี้ยวนะคะ มีหมดเลย มาที่นี่ค่ะ Thai Supermarket ที่ Golden Mile นะคะ ในสิงคโปร์ค่ะ การันตีว่ามีครบค่ะ อาหารที่ทุกท่านคิดถึงนะคะ นี่ดิฉันชอบ น้ำจิ้มแม่ประนอม น้ำจิ้มต่างๆ น้ำปลาร้าเข้มข้นนะคะ บ่ซื้อดอกอันนี้เพราะว่าซื้อพี่ใหม่ไปแล้วนะคะ ชอบของพี่ไม้ พี่ไม้เอาขวดที่แบบแกงได้ ตำบักหุ่งได้นะคะ ใส่แกงก็ได้ ใส่ตำบักหุ่งก็ได้ อันนี้จะเป็นพวก น้ำจิ้มต่างๆ เป็นนี่ค่ะ น้ำพริกนรก น้ำพริกสวรรค์ น้ำพริกผัดใบกะเพรา มีหมดเลย น้ำพริกปลาทู เคยไปซื้อไปกินแล้วค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ สามเหรียญยี่สิบ น้ำปลาหวานที่ขายเคยขายเซเว่นบ้านเฮานี่ค่ะ ก็จะมีมีน้ำปลาหวานค่ะ ซื้อมะม่วงไปก็กินได้เลย บ่ต้องไปเฮ็ดยากนะคะ น้ำจิ้มซูกงซูกี้ น้ำจิ้ม ซอสพงซอสพริก นี่ค่ะ มีทุกตรานะคะ น้องพรซอสพริกไทยดำว่าซั่น นี่ค่ะ ไผขึ้นฮอดน้ำปลาทิพรสก็มี เหมือนบ้านเราเป๊ะเลยค่ะ เต้าหู้ยงเต้าหู้ยี่มีเบิด นอกจากนี้ก็ยังมี อ่า นี่ค่ะ ก็จะเป็นน้ำพริกเผาเนาะ น้ำพริกเผาไว้ทำต้มยำ แม่ประนอม หน่อไม้ขวดก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่อยากกินหน่อไม้ดอง ไผบ่อยากกินหน่อไม้สดก็เอาตัวนี้ไปได้ค่ะ หมายถึงว่าถ้าซื้อหน่อไม้สดก็ได้ไปกินแค่ครั้งเดียวจั่งซี้นะคะ ก็ซื้อหน่อไม้กระป๋องแบบนี้ละไป หน่อไม้ขวดแบบนี้ละไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำพริกแกงต่างๆนะคะ ไว้แกงต่างๆต่างๆนะคะ แกงเผ็ด แกงเขียววงเขียวหวาน กะทิ กะทิก็มีทุกยี่ห้อค่ะ ขนงขนอมีเบิดค่ะพี่น้องค่ะ สิเอาแบบใด บ่ต้องกลัวอดตายค่ะ ซอสต่างๆค่ะ ผงหมักต่างๆอะนะค่ะ ก็มีคือกัน ตอนแรกมาใหม่ๆอยากหัวเจ้าของ ซื้อขนมาค่ะ ผงต่างๆ ซื้อจากเซเว่น ขนมาไว้ถ้าเฮ็ดกิน ไปๆมาๆ มาเห็นอยู่หม้องนี้แล้ว โอ๊ย ข้อยบ่น่าซื้อมาเลย ถามว่ามันถูกกว่ากันบ่ ก็ถูกอยู่ แต่ว่าหมายความว่า ถ้ามันหมดเราก็มาหาซื้ออยู่นี่ได้จั่งซี้นะจ้า บ่ต้องย้านว่า เอ๊ะ จะได้กลับไทยตอนใด หรือจะฝากไผซื้อจั่งซี้นะ นี่ผงนัวค่ะ สะใจดีขนาด มีแต่ห่อใหญ่ๆค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นหมวดของทำขนมทำขนมหวานอะไรพวกนี้นะคะ ทำเค้กทำขนมอบมีหมดค่ะ มีหมดเลย เดี๋ยวจะพาทุกท่านชมไปเรื่อยๆนะคะ หมวดของแห้งก็มีค่ะ ปลาแห้งค่ะ ขนมจีนสายรุ้ง กุ้งแห้ง ปลาแห้งไว้แกงกับผักหวานค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้เฮ็ดแจ่วก็ได้ ห้าเหรียญห้าสิบ ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกแห้ง กุนเชียง อาหารทะเลแห้งนะคะ น้ำตาลโตนดนะคะ น้ำตาลปี๊บจั่งซี้ค่ะ มีเบิด ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ บ่อึดข้าวกินดอกพี่น้อง ขนมจีนค่ะ เส้นสดค่ะ ไผมักขนมจีนสดก็มาซื้อเป็นตะกร้าแบบนี้ค่ะ สี่เหรียญเก้าสิบนะคะ เหมือนบ้านเราเลยค่ะ เอาไปตำซั่วตำมั่ว กินกับน้ำยาค่ะ ง่ายๆค่ะ ค่ะ ช็อปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้พ่อใหญ่จ่ายตังก่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกท่าน แหล่งอาหารไทยและแหล่งพบปะเพื่อนคนไทยในสิงคโปร์นะคะ Gloden Mile Complex นะคะ ทุกท่านไม่ต้องกลัวว่ามาสิงคโปร์แล้วจะเหงาหรือไม่มีกินนะคะ หรือไม่มีอาหารไทยกินนะคะ มาที่นี่มีทุกอย่างค่ะทุกท่านคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Lucky in the C B D people go off Ang Mo Kio, right, Yishun, they have so many nice things.